ที่เราเจ้าคณะหนังตะลุงพร้อมน้อย ได้มีโอกาสมาพบปะเยี่ยมเยียน พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช คืนนี้เราก็มาภายใต้การนำกล้อง มิวสิกวิดีโอ แค่ที่โตก็รอให้ผมนำคณะมาแสดง เพื่อจะให้ความรื่นเริงกับพี่น้อง ที่หน้ามาในงานบริเวณงานโรงพระ คืนนี้พี่น้องได้รับกันไล่รูปไล่เรื่องไล่รถ ได้เลยคนเอาเล็กเทียบปากมั่ง คนเดินในกองก้อยคนเดินในกองแก้ว แล้วก็ยังได้ชมหนังตะลุง ท่านวันนี้นะนั่นจะมีสักครั้ง มาแล้วพี่น้องแลกันนะจุใจ พระบันปลือคนที่ก็ตีเนื้อมันเราแต่ก็เดินในแก้วได้เดินในก้อยได้ เรายับลูกเกี้ยวยาก็จับตายไปที ทีนี้ถ้าจะวานตามจริงๆแหละผมเองก็ไม่ใช่กล้องไม่สำหรับพี่น้องทั้งหลาย แต่ว่าก็เป็นกล้องเก่าที่จนแก่เลยครับ ผมจะได้นั่งให้พี่น้องแลกันมา50 กว่าปี แสดงมาตั้งแต่เด็กๆจนเดี๋ยวนี้ผมแก่แล้ว นั่งรุ่นเก่าๆนั่นก็เราไม้ตายจากกันไม่รู้กี่รุ่นเลยครับ นายนั่งเองก็เกือบตายเกือบตายมาได้หนเลย แต่ยังไม่ตายอยู่กับเรายังมีกรรม คนเราก็เลยไม่กรรมไม่เกิดกับแต่เกิดนี่เกิดกับเมื่อปัจจัยกรรม ก็เลยหมดกรรมก็เลยตายไปคนยังมีกรรมก็ยังไม่ตายยังต้องปฏิบัติการจองเวรจองกรรมก็อยู่วันนี้ ถ้าจะว่าตามจริงๆแล้วคนอายุรุ่นราวคราวผมนี่เราน่าจะจัดกันในประเภทคนแก่ คนแก่รุ่นผมน่าอยู่ยาวกว่าเรือนเลี้ยงร้านนี้เป็นโตไปวัด แต่ผมไม่มีโอกาสได้ประพฤติและปฏิบัติมันยังใจคิด เราแก่แล้วก็ยังต้องเที่ยวเล่นนั่งอยู่ทุกคืน คนรับไม่รู้ทำปรือ อันนี้เราเป็นศิลปินนี่เป็นสมบัติของประชาชน มีคนไล่คนตามผมมาเลิกต่อใดนั่งบอกว่าเลิกต่อคนไม่รับ ต่อใดที่คนเลิกรับแล้วก็เราก็เลิกกัน เป็นแบบนั้น แต่ถ้าได้ที่คนยังรับเราก็ยังต้องเล่นกันไปเรื่อยๆจนกว่าทุกฝ่ายจะไม่ต้องการ
โอ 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 โออาริโอเอ โอ เอ สรรพสิทธิวิทยาภาษาศาสตร์ สรรพสิทธิวิทยาภาษาศาสตร์ที่เปลืองปราดปรีชา มาจากการ
ตัวอ่อนเด็ก ตัวอ่อนเด็ก
จงประสบพบสุขทุกๆการก็กับการกลมกล่าว ทุกเช้าเย็น กราบบิดาผู้อาจารย์แล้วประทานนั่งชื่อโด่งดังนั่งไกล สมัยก่อนไกลจนเคยได้เห็น ลูกยุงยางมีห้างตนล้นกระเด็นผมจึงเป็นนั่งได้ ไกลไกลบิดา สิบนิ้วนอมนั่งพรหมน้อยนะคอยกลมกราบที่โรราบปูมาโร อยู่ตรงจอฟ้า จะนำสิ้นจินตนิยายจากปลายปากกาถึงคนกว่ามาแสดง แต่งลำนำ ก่อนจะจากก็คว้ากรรมอารัมภบทไปรอรบท่านผู้ชม ว่ากลมคำ ยับมานั่งก็ไว้แก่แลแล้วให้จำก็กล่าวคำสวัสดี แล้วพร้อมจะเล่านิทาน แล้วพร้อมจะเล่านิทาน 10 นิ้วน้อยจะประดมลงก้มกราบ ศิโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้นเสียงนี้ที่ดังกวังรำคาญ โปรดประทานโทสาได้ปราณี เสียงที่ดังอยู่ในขณะนี้ ถ้าสมมติว่ามันหนักไปสักนิดหรือสะกิดไปสักหน่อย หรือไปกระทบกระแทกกระเทาะแผลของใครมั่ง ก็โปรดจงให้อภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม พระผู้ภาคไม่มีเจตนาที่จะเสียดสีใคร ผู้ภาคไม่มีเจตนาที่จะเสียดสีสังคม หรือจะปล้นศีลธรรมของประชาชน จุดมุ่งหมายของผู้ภาค เพียงเพื่อจะให้ผู้ชมได้รับความสำราญกันเท่านั้น ขอให้คุณผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดจงเข้าใจตามนี้ด้วย จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสีครับ นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง กระผมพร้อมน้อยผู้ภาคใช้อารมณ์ผสมสำเนียง ท่านทุกผู้อยู่เพียงคอยดูชม สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ คือวันนี้ก็เป็นคืนวันแรกของงาน ที่กระผมพร้อมน้อยได้มีโอกาส รับใช้สายตาของท่าน คืนวันนี้ก็เป็นคืนวันแรก และกระผมมีโอกาสอยู่รับใช้สายตาท่านที่นี่และที่ตรงนี้ เป็นเวลา4 คืนด้วยกันครับ แต่ก่อนที่จะให้ความสำราญกับท่านนั้น กระผมใกล้กราบลงแท่เท้าท่านผู้ชม แล้วก็จะขอกราบเรียนให้ท่านทราบเสียก่อนว่า ตกมาในระยะหลังๆนี้ ก็ผมมีมั่งก็แต่เวลาแสดงหนังเท่านั้นแหละครับ เวลาที่จะศึกษาค้นคว้า หานิยายใหม่ๆมาให้ความสำราญกับท่านก็ไม่มีครับ ทีนี้การแสดงหนังตะลุงก็ต้องจัดเอานิยายเก่าๆมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าสมมติว่ามันซ้ำๆซากๆลงไปมั่งในบางวรรคบางตอน ก็ผมก็กราบขออภัยนะครับ คือวันนี้ก็จะจัดเอานิยายเก่าๆ มาเล่าสู่กันฟัง เป็นนิยายประเภทจักรๆวงๆครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ คืนนี้กระผมจะเสนอท่านโดยนิยายในเรื่อง กรรมสนองกรรมครับ นิยายในเรื่องกรรมสนองกรรม เป็นนิยายเก่าๆครับ ที่กระผมจะนำมาเล่าสู่กันฟัง จากแรกของนิยายเรื่องนี้ เราจะให้เปิดเผยขึ้นในที่ที่แห่งหนึ่ง ที่นี่ก็เรียกกันว่านครงัตปุระ ซึ่งมีกษัตริย์เทพประสิทธิ์ และพระนางจิตรภา ผู้เป็นพระประมุขแห่งนครนี้ นับจำเดิมตั้งแต่พระองค์ได้รับรัชทายาทเถลิงวรราชสืบชั้นบรรพชนของพระองค์มานั้น พระองค์ได้พยายามป้องปัดกำจัดทุกข์บำรุงสุขให้ลาวนาประชาราษฎร์ ได้รับความบรมสุขกันไปทุกหย่อมย่า พระองค์และพระนางได้ร่วมกันมีราชรถหนึ่งพระองค์ ก็ให้พระนามว่าเจ้าฟ้าชายอุดมศักดิ์ แต่เมื่อฟ้าชายอุดมศักดิ์ทรงรุ่นเจริญวัยขึ้นมาแล้วนั้น ฟ้าชายอุดมศักดิ์ทรงเป็นเจ้าชายที่เลวและเหลวไหลที่สุดในเชื้อพระวงศ์และบรมวงศ์นี้ เกลือกกลั้วอยู่กับอบายมุขทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสุรานารีการพนัน ชอบคบหาสมาคมกับเหล่านักเลงอันธพาลตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก เรื่องนี้ที่ราชาท่านกลุ้มใจเป็นอย่างยิ่ง อรุณรุ่งกับวันนี้ กษัตริย์เทพประสิทธิ์และพระนางจิตรภาได้มาพร้อมหน้ากันที่ราชตำหนักเรือนหลวง เพื่อที่จะปรึกษาหารือด้วยกัน แต่ปรึกษาด้วยเรื่องอะไรก็ติดตามหาความเข้าใจต่อไปด้วยครับท่านผู้ชม เพราะนับตั้งแต่เสี้ยววินาทีนี้เป็นต้นไปที่จะเปิดฉากให้ความสำราญท่านเลยนะครับท่านครับ สวัสดีครับจากผมพร้อมน้อยและคณะภูมิใจเสนอท่าน เมื่อแรงทองมันจ้องกว่าปานุมาตาติดแซ่จ้องกระจัง กลางเวหา แต่พระฤทธิ์พระมหาสมเด็จเจ้าว่าเจ้าปาราทุกเวลาแต่ยังแกวแต่จะแซ่หรือไทย เพราะลูกจะประพฤติตนได้เป็นคนชั่วลงเมามัวแต่สิ่งที่เลว และเลวไหล ตึงรองทรงตักเตือนสักเท่าใด ดื้อกันไปถ้าห้ามไว้ก็มีกวัง